จอดรถกว้างขวาง โอเค จะเข้าหลังร้านไหม ไม่เข้านะ โอเค โอ้ร้านก็สีสันสวยงาม ทุกอย่างเลย ก็ อันนี้เป็นเมนูของหวานเมื่อกี้เมนูของคาว
สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องนี้มีของอร่อยสัปดาห์นี้จุ๋มกับ
เอ๊ะ
พามาเช็คอินความอร่อยที่ร้านบาน
บาน เย็น
เย็น ร้านบานเย็นตั้งอยู่ที่ ซอยปากซอยอ่อนนุช
ปากซอยทองหล่อ อ่อนนุช17
17 กรุงเทพมหานครนะคะ
อ่า
Facebook เขาก็คือบานเย็นขนมเส้นและขนมหวานไปหาดูได้
แล้ว
ถอยไปถอยไปถอยไป
มีที่จอดรถด้วยด้านหลัง
ด้านหลังเขามีที่จอดรถนะเข้าไปในซอย 17 ซ้ายมือมีที่จอดรถ ร้านนี้ขายขนมเส้นนะคะ ก็จะเป็นเมนูเส้น อันนี้ก็จะเป็นขนมเส้น อันนี้เป็นข้าวซอย เราสั่งเป็นแบบข้าวซอย special เลยก็คือเอารวมทุกอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเส้น
อ่า ดู
ก็จะมีไก่ มีหมู มีหมูยอ แล้วก็มีหมูกรอบ แล้วก็มี กระดูกหมูไหม
ลูกชิ้น
ไม่แน่ใจ
คืออะไรลูกชิ้นหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
กินเลยแล้วกัน จะได้รู้ว่าเป็นอะไร
เออ ไม่ช้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกินเขาจะมีเครื่องเคียงมาให้อ๋อแล้วส่วนนี้ก็จะเป็น
เออแนะนำก่อน
ขนมจีนน้ำเงี้ยว เขาก็จะแยกมา ตามนี้ อันนี้เป็นของกินเล่นที่เราเลือกมาก็คือหมูยอ
เออหมูยอ
หมูยอนึ่ง
หนึ่ง
กินขนมเส้นก่อน อันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะข้าวซอย
ข้าวซอยใส่เครื่องเคียง
แล้วเขาจะมีอันนี้มา แล้วก็และลงไป
อ่า
เสร็จแล้วก็
มะนาวบีบมะนาวหน่อย
จะเป็นพอดีร้านนี้ตั้งอยู่ก่อน เอ้ยนั่งอยู่หลังวัดมหาบทก็ขอบีบมะนาวนิดนึง
ทำไมอ่ะ ช้อนก็สวยนะ
ช้อนสวยมากเลยอ่ะดูดี ตีนับ
เออเจอ
ขับมอไซค์ผ่านมาพอดี
เออ
เลยชะงักเลย
เออ
อันนี้เป็นเมนูข้าวซอย
ข้าวซอย
กินเสร็จโชว์ คือชีวิตอะมันก็มีอะไรแบบนี้เนาะ
เออ
เจอคนรู้จักเราก็ทักทายถึงจะเจอกันในโลกออนไลน์ก็ตาม
ครับ
สวัสดีคุณตีนับด้วยนะคะอย่าลืมมาดูนะกำลังกินช่องนี้
เออ
<laughs> กินข้าวซอยร้านบานเย็นอยู่อ่ะกินสักที
เออ ไง
ข้าวซอยดีเลยอ่ะ รสชาติดี เดี๋ยวอร่อยเลยอ่ะ ขอกินที่นี่สักหน่อย เรียกอะไรอ่ะขอกิน เนี่ยตัวไก่น่องไก่เนี่ยมาเป็นชิ้นเลย
น่องน่องไก่ โอ้
เราสั่งเป็นแบบ special นะรวมทุกอย่างมีอะไรก็ใส่มาให้หมดจุ่มพร้อมกิน
อืม โอ้โห โอ้ยไง อร่อย
อร่อย อร่อยถึงนิ้ว อ่ะ หมูต้องหมูยอ ต่อไป กินโชว์กินทีละคำพอกินเยอะ
เดี๋ยวอิ่ม
ต่อไปเป็น
จุก
ตัวของน้ำเงี้ยว ปกติเราก็จะราดเนาะ
อืม
ตักใหญ่เลยอ่ะ
พอแล้ว
จานสวยงาม
อืม
สีสันสวยงามมีขนมจีนสองเส้นเป็นสองสี ขนมจีนน้ำเงี้ยวร้านบานเย็น สี ขนมจีนก็เป็นสีบานเย็น
โอ้ อร่อย
อร่อย
ไป หมูยอนะ
รสชาติเขาไม่จัดมากนะ ต่อไปเป็น หมูยอ ตัวหมูยอเขาก็จะมีน้ำจิ้ม เป็นข้าวคั่ว
อืมน้ำจิ้มข้าวคั่วสวย กลิ่นหอม รสชาติจัดจ้านมาไม่รู้เดี๋ยวดูปึ๊บ ไง
อร่อยเลย
อร่อย
มะเขือเทศ
เขือเทศ เทศก็อร่อย โอ้เย้
ต่อไป จากของหวานมายังไม่มาเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เย็นเอ้ยเขาเรียกอะไรเดี๋ยวมันละลาย อันนี้เป็นเมนูชาไทยนะเป็นสูตรปักใต้ก็เป็นชาไทยปักใต้ สั่งมาเป็นแบบเย็นแล้วก็แบบร้อน
ที่เราได้ข้อมูลมาจาก
ชื่นใจ
นั้นนะก็คือเจ้าของร้านเนี่ยจะเป็น คนใต้ด้วยคนเหนือด้วยแล้วคนอีสานด้วย
ร้านเขารวมกันหลายๆคน
เออร้านก็รวมมิตรไง
เขาเป็นเพื่อนรวมกันหลายๆคน มาชวนกันเปิดร้าน
โอ
อันนี้คือตัวของชาร้อนนะคือชาร้อนดีมากเลยอ่ะ
้ ชาชักอะกินยอมมาเลยเนาะ
เป็นชาร้อนแบบว่าดูดีสีดีมาก
เบรก ครับ
อีผัวสั่งเบรกเพราะว่าเมียปากเปื้อน ชาร้อนดีมากถ้ามาอยากให้สั่ง นี่ไม่รู้ช้อนอะไรนะมีอะไรก็สักเทลงไป
เออ
กินแบบคนสวย เราไม่ได้รสชาติอ่ะถ้ากินแบบคนสวยต้องกินแบบจุ๋ม อ่าฮะใกล้ๆอันนี้เห็นชัดไหม
ชัดแล้วนี่ชัดเจนแล้ว
เราก็ไล่ความร้อนซะหน่อยหนึ่ง โอ้แล้วก็สเลิฟเข้าไป
โอ้ย
จะบอกว่าชาดีมาก
อ่า
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ปากซอยอ่อนนุช17 เลยนะ
วันที่ 17
แล้วตอนติดไฟแดงนะ
อืม
ตอนระหว่างถ่ายทำอยู่ก็คือรถที่ติดอยู่ทุกคนก็จะหันมอง ว่าไอ้สองผัวเมียนี่ทำอะไร
เออ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เนี่ย กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม
ช่องนี้มีแต่ของอร่อยเช็คอินความอร่อยที่ร้านบานเย็น
เย็น
ปากซอยอ่อนนุช17นะคะช่องนี้มีแต่ของอร่อยร้านนี้ก็มีแต่ของอร่อยค่ะ